สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับสู่รายการ Global Talk นะคะ อาหารสมองของคนคิดไกลค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณบ่าย3โมงโดยประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะมาเจอพูดคุยกันนะคะ กับเรื่องราวทางเศรษฐกิจต่างๆ ทางสังคมที่เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชม อันไหนมีประเด็นร้อนก็จะนำมาฝากด้วยนะคะ วันนี้มีประเด็นในเรื่องของแรงงานมาฝากกันค่ะ ประเด็นเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ที่มีการปรับตัวขึ้นมา บอกว่าปี 2556 ต้นปีค่าแรงก็จะขึ้นเป็นวันละ 300 บาททั่วประเทศนะคะ ก็ต้องมองกันไปนะคะ ว่าจะมีผลกระทบอย่างไรทางด้านของกระทรวงแรงงานจะมีมาตรการอะไรออกมารับนะคะ เพราะว่าห่วงกันเหลือเกินว่าถ้าค่าแรงเพิ่มขึ้นแบบนี้จะมีการย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยก่อนที่จะเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ และในช่วงที่ 2 เช่นเคยค่ะ SME Secret ของเราพลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราจะได้ชื่นชมกับสมุดภาพพระราชประวัติที่ทำด้วยมือ หรือว่าแฮนด์เมดคนไทยนั่นเองนะคะ บอกว่าต้องมีความสวยงามและมีความอลังการมากๆเลยนะคะ ฝากไว้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงที่ 2 ค่ะ ส่วนช่วงแรกของรายการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราก็จะมีวิทยากรพิเศษด้วยนะคะมาร่วมพูดคุย เปิดมุมมองกับเรา ซึ่งนั่นก็คือคุณจิรบูลย์วิทยาสิงห์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าและการลงทุน ซึ่งถ้าใครหน้าแน่นอนแหละค่ะเป็นที่รู้จักดีนะคะในแวดวงทางเศรษฐกิจค่ะ และแขกรับเชิญที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้นะคะ ก็คือทางด้านของคุณอนุสรณ์ไกรวัฒนุสรณ์ค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามพูดคุยกันในช่วงแรกเลยค่ะ ค่ะอยู่กับเราตรงนี้แล้วทั้งสองท่านนะคะ ด้านข้างของดิฉันก็คือคุณอนุสรณ์ค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ และวิทยากรพิเศษประจำรายการของเราคุณจิรบูลย์ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้อนรับคุณจิรบูลด้วยนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นวันนี้นะคะก็คือเรื่องของแรงงานคุณจิรบูลเองก็บอกว่ามีความใกล้ชิดกับผู้ประกอบการด้วยก็จะได้ถามในอีกแง่มุมหนึ่งด้วยนะคะมาทบทวนประเด็นตรงนี้ก่อนดีกว่าการปรับขึ้นค่าแรง300 บาทนะคะที่เราได้เห็นกันในเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วใน7จังหวัดนะคะแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นทุกจังหวัดเลยนะคะ ขึ้นมา300 บาททั่วประเทศนั่นเองอยากให้ท่านอนุสรณ์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการของคณะกรรมการค่าจ้างซึ่งมีการประชุมกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่า
ค่ะ
มีแผนว่าใน ตอนแรกเราจริงๆเราอยากจะขึ้น300ตั้งแต่1 มกราคม 55แต่เราเกิดวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยก็ได้คุยกันทั้งตัวแทนลูกจ้างนายจ้างคุยกันก็บอกขอเลื่อนไปเป็น1
ค่ะ
เมษายน
ค่ะ
55แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะกลายมาเป็นว่าขึ้น1 มกราคม
มกราคม56 ค่ะ
56 แล้วในตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะเขายังมีบอกว่าเขาขึ้น56แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาขอนิ่งๆอีกสัก2 ปี
อ๋อ
ก็57 58ก็ยังนิ่งก่อนแล้วค่อยปรับอีกที
ค่ะเป็นแฟลตเรทไปก่อน
ก็เป็นแฟลตเพราะเราขึ้นเร็วก็เลยขออนุญาตว่านิ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในตรงนั้นเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะพูดแค่ตรงนี้แล้วพูดไม่หมด
ค่ะ
แต่ในส่วนตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อน
อ๋อ
เวลาขึ้นค่าแรง
ค่ะ
ขึ้นอะไรเนี่ยรัฐบาลไม่เคยให้อะไร แต่รัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็มีรัฐมนตรีท่านเผดิมชัยสะสมทรัพย์
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เนี่ยก่อนขึ้นค่าแรงลดภาษีนิติบุคคล
อืม
30% เหลือ 23% ในปี 55 ครับแล้วพอปี56
อันนี้ให้ทางผู้ประกอบการนะคะ
23เหลือ 20 เขาก็อยากให้เอาเงินกำไรส่วนนี้ไม่ต้องเข้ารัฐหรอก
ค่ะ ค่ะ
เอาไปจ่ายให้แรงงาน เพราะแรงงานเมื่อรายได้เพิ่มแรงงานมีความสุขทำงานได้ดีขึ้นตั้งใจทำงานมากขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นก็ทำให้เศรษฐกิจเราโตได้
อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ
แต่ถ้าแรงงานยังค่าแรงต่ำๆค่าแรงถูกๆอยู่พอค่าแรงถูกๆปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเงินไม่พอใช้ต้องทำโอทำอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
พอทำหลายอย่างปุ๊บปัญหาเกิด ไม่มีเวลาใช้เงินไม่มีเวลาพักผ่อนแต่เวลามีได้ค่าแรงได้เงินเยอะขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
เริ่มรู้สึกสบายขึ้นทำงานไม่ต้องมากขึ้นมีเวลาใช้ชีวิต
อา
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็จะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกยกระดับรายได้ขึ้นอีกระดับหนึ่งซึ่งเป็นโอกาสทองของประเทศไทยซึ่งนานๆจะเกิดสักครั้งหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
ไม่เคยมีประวัติศาสตร์ครั้งไหนเท่าครั้งนี้ครับที่เป็นการที่ขึ้นค่าแรงที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
ก็เลยทำให้มีเสียงโอดครวญเหมือนกันนะคะ
ครับ
จากผู้ประกอบการนะคะบอกว่าแหมจะรับไหวหรือเปล่าขนาดว่ามีการชะลอออกมาแล้วนะในการปรับขึ้นแต่ว่าก็ มองข้ามไปเรื่องราคาสินค้านะคะที่บอกว่าพอต้นทุนเพิ่มขึ้นนะคะราคาสินค้าก็จะแบบว่ากลับมาเพิ่มขึ้นเอ๊ะแล้วจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างไร
ก็ต้องเรียนตามตรงว่าตัวเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยปีหนึ่งขึ้นประมาณ
ค่ะ
3-5% ไม่เกินนะฮะ
อา
ค่าแรงขึ้นไปประมาณ
ค่ะ
40% บอกว่าสินค้าขึ้นยังไงก็ยังค่าแรงก็ขึ้นมากกว่า
อืม
บอกว่าของแพงขึ้นแต่สมัยก่อนค่าแรงขึ้นบาทหนึ่ง 2 บาทแต่ของแพงขึ้น3
ค่ะ
บาท4 บาท
อืม
ลูกจ้างนี่โดนเขาเรียกว่าโดนเอาเปรียบการขึ้นค่าแรงมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
อืม
ซึ่งมันสะสมมานาน
ค่ะ
มันมาต้องนานแล้วเคยบางทีขึ้นได้เยอะหน่อย5 บาท6 บาทแต่ของแพงขึ้นไป7 บาท8 บาทก็แต่มาวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านว่าวันนี้
อืม ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสดีท่านขึ้นไป 40% แล้วตอน1 เมษายน
อืม
แล้วก็จะมี1 มกราอีก70 จังหวัดที่เหลือก็จะได้เป็นค่าแรงเท่ากัน300
ค่ะ
บาท
ค่ะ
วันนั้นไปที่อีสาน พี่น้องชาวอีสานก็ถามบอกท่านเมื่อไหร่จะได้ 300เขาก็คอยค่าแรง300 เขาก็อยากได้พอได้300เขาจะได้มีเงินไปทำเขาเรียกทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อา ค่ะ ค่ะค่ะ
ไปทำในสิ่งที่เขาต้องการพอเขาได้
อืม
รับผลตอบแทนที่ สมเหตุสมผล ก็เหมือนกับเราครับถ้าเรา จ้างเรานี่สมราคาเราทำงานเต็มที่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจ้างแล้วดูเหมือนว่ากดราคาการทำงานเราก็รู้สึกมันไม่ค่อยเหมือนนายจ้างเอาเปรียบหรือเปล่านะจ่ายถูกจ้างอะไรเงี้ยแต่พอจ่ายสัก300เขาก็เริ่มรู้สึกดีกับนายจ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มอยากทำงานให้มากขึ้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มาช่วยกันตรงนั้นว่าถ้ามันเกิดเรื่องของประเด็นค่าแรง
ค่ะ อืม
เราไม่ได้บอกขึ้นเฉพาะกอไก่ขอไข่ไม่ขึ้น
ค่ะ
พอขึ้นเท่ากันหมด คนไทยแข่งกัน
อา
วันนี้เราแข่งกันเฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
อีก3 ปีนะแข่งสิงคโปร์มาเลอีกหลายประเทศซึ่งจะต้องเข้ามาแข่งกันวันนี้เราแข่งกันด้วยฐานเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อา
ต้องไปทำการเขาเรียกว่าเพิ่มผลิตภาพทางการผลิต
ค่ะ
นะลดต้นทุนด้านต่างๆปรับปรุงเครื่องจักรปรับปรุงหลายสิ่งหลายอย่าง ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วใช้โอกาสเนี่ยสร้างความผูกพันระหว่างนายจ้างลูกจ้างให้ทำงานอยู่กับที่นี่ไม่ต้องเปลี่ยนงานเพราะค่าแรงก็ขึ้นแล้วดูแลดีขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม
หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำให้เกิดประโยชน์แล้วเมื่อทำไปทำมาปุ๊บบางแห่งมาเล่าให้เราฟังว่า
ค่ะ
พอขึ้นค่าแรงแล้วไปหากระบวนการลดการผลิตลดขั้นตอนลดความสูญเสียลดทุกอย่าง
ค่ะ
ทำไปทำมากำไรมากกว่า
อา
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนทำได้แต่ถ้าทุกคนลองทำแล้วคุณทำได้ครับทำไมคนอื่นทำได้แล้วทำไมเราทำไม่ได้
ค่ะ อา
อันนี้ต้องมานั่งคิดนิดนึงว่าตรงนั้น
ค่ะ
มาตรการที่ท่านออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นกับการกึ่งๆเป็นการบังคับให้ผู้ประกอบการจะต้องปรับตัว ตามสภาวะที่เกิดขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
คือมาตรการนะฮะคงจะต้องบอกว่าวันนี้นะครับถ้าบอกว่าประเทศไทยเราจะมาทำสินค้าราคาถูกค่าแรงราคาถูก
อืม ค่ะ
แล้วไปขายแข่งกับประเทศจีนสู้เขาได้ไหม
อืมก็ยาก
จีนคนมีพันล้านอินเดียมีพันล้านแล้วประเทศไทยมีอยู่ประมาณ60กว่าล้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะเอาค่าแรงถูกๆไปสู้กับจีนกับอินเดียเนี่ยคำถามบอกว่าเราจะสู้ไหวไหมสองเราต้องการหนึ่งสินค้าไทยต้องเป็นสินค้าบอกว่า made in Thailand ต้องยกนิ้วอย่างเงี้ย
อามีคุณภาพ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราจะบอกว่าสินค้าจีนตอนแรกคุณซื้อไหมครับ ผมถามทุกคนซื้อ
ค่ะ
แล้วยังไงครับซื้อครั้งแรกครั้งที่สองซื้อไหมไม่ซื้อ
ค่ะ
เพราะซื้อแล้วใช้ได้ไม่รู้นะบางอันก็ใช้ได้นานบางอันก็ใช้ได้สั้น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราทำสินค้าไทยที่เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพยกนิ้วปุ๊บซื้อครั้งที่หนึ่ง ใช้นานหน่อยพอครั้งที่สองซื้ออีก
อืม ค่ะ
ของดีต้องซื้อ แล้วก็ต้อง made in Thailand
อา
ต้องเป็นแรงงานที่ฝีมือคนไทยทำแต่สิ่งดีออกไป
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าภาครัฐก็พยายามช่วยหลายๆอย่างอย่างเช่นเงินประกันสังคมในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย6
อา ค่ะ
เดือนแรกเราก็จะเก็บ5ก็ลดเหลือ3พอ 6 เดือนหลังก็ลดเหลือ 4% นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยมีอะไรที่ทางราชการช่วยได้พยายามออกไปช่วยแต่บางครั้งเนี่ยนะฮะก็ต้องยอมรับว่าการกระตุ้นตรงนี้
อืม
พี่น้องผู้ประกอบการทุกคนต้องมีส่วนร่วมช่วยกัน
ค่ะ
เพราะว่า กลไกของภาครัฐก็ช่วยได้ระดับหนึ่งท่านก็ต้องปรับตัวเองระดับหนึ่งแต่วันนี้เราปรับตัวแข่งกันในประเทศ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เราแข่งกันได้
อืม
และทุกอย่างดียกคุณภาพนะครับ คุณภาพของการผลิตคุณภาพของสินค้าเป็นสินค้าที่ มีคุณภาพสมราคาเราก็เป็นค่าแรงที่สมกับราคาด้วยว่าต้องเพิ่มผลิตภาพการผลิตไม่ใช่บอกว่าก็ยังเหมือนเดิม
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคนได้เงินเพิ่มเรามีใจทำงานเพิ่มไหมผมถามง่าย
อืม อาค่ะ
ครับ
ๆเหมือนได้โบนัสเยอะๆขึ้นไหม
ใช่แต่ว่า
อยากทำงานขึ้น
ท่านครับมันมีสองประเด็นที่เราจะเห็นได้ชัดเจนที่ตอนนี้ที่ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบนะครับ
ใช่ค่ะเออ ค่ะคุณจิรบูล
อย่างเช่นว่าการที่เรากำลังเพิ่มค่าแรงเนี่ย
ค่ะ
อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยก็อย่างที่เรียนท่านเรียนว่าพอปรับแล้วเขาก็สามารถไปขึ้นปรับราคาสินค้าได้แต่อุตสาหกรรม SME นะครับคือเขาจะได้รับผลกระทบทางตรงเลยโดยตรงนะครับ
มีความสามารถ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราเองขึ้นค่าแรงคราวนี้เนี่ยเราให้แรงงานต่างชาติเนี่ยได้เท่าเราด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งอันนี้สองส่วนเนี่ยก็คือส่วนที่ไปกดดันในส่วนของการเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME อันนี้ทางกระทรวงเองเนี่ยได้มองเห็นถึงปัญหาตัวนี้ไหมครับ
วันนี้ปัญหามันมีอยู่อย่างเดียวครับว่าไม่ว่าแรงงานไทยแรงงานต่างชาติถ้าเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยตามองค์กรระหว่างประเทศ
ค่ะ
IOL เนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเข้ามาทำไมจ้างคนนี้กับคนนี้จ่ายไม่เท่ากัน
อื
สมมติจ่ายแรงงานต่างชาติถูกกว่า
ม ค่ะ
ผู้ประกอบการใช้แรงงานไหน
ก็ต้องใช้
ต่างชาติ
ต้องใช้ต่างชาติ
แรงงานต่างชาติอา
แล้วคนไทยอ่ะ
อ๋อก็จะมีความเหลื่อมล้ำ <chuckles> ระหว่างประเทศเข้ามาอีก
ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนก็เทโลไปใช้ต่างชาติเพราะราคาถูก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทำไมต้องไปใช้ต่างชาติเพราะว่าจ่ายไม่เท่าจ่ายต่างชาติถูกกว่าเสร็จแล้วคนไทยตกงานใครเดือดร้อนก็คนไทยเดือดร้อนแต่ถ้าจ่ายเท่ากันคุณต้องเลือกใช้คนไทยก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
หลักการกระทรวงแรงงานครับคนไทยทุกคนต้องได้งานทำก่อนก็ฝากไว้เลยนะฮะถ้าพี่น้องคนไทยที่ยังไม่ได้งานให้ไปติดต่อที่จัดหางานในแต่ละจังหวัด
อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ
ให้ไปสามารถเนี่ยขึ้นบัญชีสมัครงานได้เลยวันนี้นะครับทั่วประเทศนะฮะงานคอยท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขออย่างเดียวท่านไม่เลือกงานนะใกล้บ้านมีทุกที่เขาคอยว่าพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับถ้ายังไม่มีงานทันท่านมาติดต่อจัดหางานในแต่ละจังหวัดในแต่ละเขตในกรุงเทพเนี่ยไปขึ้นทะเบียนด้วยเลยว่าอยากทำงานอะไรยังไงแล้วถ้ามีงานตรงนะครับเดี๋ยวทางจัดหางานเนี่ยจะจัดงานให้ท่านครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะทีนี้ว่าคุณจิรบูลค่ะถ้า
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการต้องปรับตัวแบบนี้แล้วเนี่ยถ้ามองในข้อเสนอที่บอกว่าค่อยๆจะมีการปรับแบบขั้นบันไดขึ้นไป แบบนี้คุณจิรบุญเห็นว่ายังไง
ก็ มาตรการนี้คือมาตรการที่เหมือนกับ SME อยากจะได้และรวมทั้งผู้ประกอบการขนาดใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราปรับเป็นขั้นกระไดเนี่ยทำให้เรายังสามารถที่จะปรับตัวได้
อืม ค่ะ อืม
ทันนะครับแต่ในขณะต้องดูว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลายๆวิกฤตที่เกิดขึ้นจากต่างชาติด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมากระทบกับเราเหมือนกับเรากำลังโดนสถานการณ์หลายๆอย่างรุมเร้าเรามานะพร้อมกันนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องดูแลในสิ่งที่เป็นมาตรการที่ภาครัฐได้ออกมาเรื่องการปรับแรงงาน300
อืม
บาท
ค่ะ
นะครับ
ค่ะพอจะเป็นไปได้ไหมคะท่านรัฐมนตรี
อันนี้
คือ
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
วันนี้ต้องบอกคำเดียวฮะว่าในการที่ปรับเนี่ยถ้าเราปรับ1
ค่ะ
มกราเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาทุกอย่างจะลดลง แต่ถ้าช้านะครับ
อ๋อ
อยู่ที่นี่200ต้น210 บาท220 230มีอยู่7จังหวัดได้300 แรงงานจะวิ่งจากต่างจังหวัดเข้า
อืม ค่ะ
เข้ากรุงเทพ
กรุงเทพ
โอ้โฮ
พอเข้ากรุงเทพปุ๊บตรงนั้นขาดแคลนแรงงาน
ค่ะ
ถ้าไม่ปรับปุ๊บเป็นยังไงฮะอีกหน่อยโรงงานแถบนั้นขาดหมดเลยครับ ผมมานี่ได้300อยู่นั่น220อยู่นั่น230 ไปไหน
อืม อืม
งั้นเข้ามากรุงเทพเลย300มากกว่ากันอีกแต่พอขึ้นปุ๊บเริ่มละอยู่บ้านที่นี่ก็300ที่นั่นก็300ที่นี่ก็300ได้การปรับเนี่ยเราปรับแล้วเรายังนิ่งนะฮะให้เวลาท่านหายใจอยู่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าปีหน้าเราปรับต่อ
ครับ
ค่ะ
ในตรงนั้นเราก็ต้องบอกว่าต้องเรียนความเข้าใจด้วยว่า เมื่อปรับแล้วก็ต้องช่วยกันแล้วพอประคองกันลูกจ้างนายจ้างก็ต้องช่วยกันเพราะเหมือนกับเราขึ้นกันให้ล่วงหน้าก่อนพอขึ้นล่วงหน้าก่อนท่านก็ต้องเข้าใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าท่านได้เงินวันนี้ดีกว่าไปคอยอีก3ปีได้300 เขาก็
ครับ
อืม
ดีใจว่า
ค่ะ
สมมติขั้นบันไดอีก3ปีครบ300อันนั้นบอกขอปีนี้นะแล้วก็ยังไม่ขึ้นก็ไม่ว่าแต่ได้300ปีนี้ก่อนก็มีความสุขพอมีความสุขปุ๊บไม่ย้ายฐาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องเข้ากรุงเทพ ที่ตามจังหวัดต่างๆที่บอกจะขาดแคลนแรงงานก็จะลดลง
เออเศรษฐกิจ้
แล วพี่น้องบางคน
ภูมิภาคก็จะเติบโตด้วย
อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
อย่างคุณอยู่ที่จังหวัดไหนครับอาจจะกลับบ้านไปทำงานแถวบ้านก็ได้300อยู่กรุงเทพก็
ค่ะอา อืม
300วันนี้ก็ทำให้บอกพี่น้องบางคนดีไม่ดีแรงงานกรุงเทพอาจจะไหลครับด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับทีนี้ในมาตรการที่ท่านกำลังคิดเนี่ยมันเป็นมาตรการที่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ภาครัฐคิดนะครับ
ค่ะ
มาตรการนี้ผมถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเกิดสมมุติเกิดมันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับอันนี้
ค่ะ
เราจะช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างไร
วันนี้มันมี2กรณีฮะวันนี้มันเป็นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างมี เพื่อนมีผู้ประกอบการที่ตากที่พิษณุโลกเขาบอกว่ามีแรงงานต่างด้าวบางกลุ่ม
ค่ะ
เข้ามาทำงานทำพาสปอร์ตทำอะไรได้สักระยะหนึ่งพอถึงเวลาหาย
อืม
เขาบอกไม่ได้หายไปไหนหายเข้ากรุงเทพ
อ
ครับ
เพราะอยู่ที่นู่น220
า
230หายเข้ามากรุงเทพมา300 คำถามบอกถ้าตรงนู้น300เขาก็ไม่เข้ากรุงเทพก็ได้300
ค่ะ อืม ค่ะ